สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ 10 อันดับเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกตามปริมาตรโครงสร้าง เขื่อนเหล่านี้ไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้างขนาดยักษ์เท่านั้นนะคะ แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการผลิตพลังงาน การจัดการน้ำ การชลประทาน และการป้องกันอุทกภัยอีกด้วยค่ะ เริ่มกันที่อันดับ 10 กันเลยค่ะ อันดับที่ 10 เขื่อนคาริบา ประเทศซิมบับเว และประเทศแซมเบีย เขื่อนคาริบามีปริมาตรโครงสร้างประมาณ 46 ล้านลูกบาศก์เมตร สูงประมาณ 128 เมตร และยาวกว่า 579 เมตรค่ะ สร้างขึ้นในช่วงทศวรรษ 1960 บนแม่น้ำแซมเบซี ผลิตไฟฟ้าได้เฉลี่ยปีละกว่า 10,000 กิกะวัตต์ชั่วโมง จุดเด่นคือก่อให้เกิดทะเลสาบคาริบา หนึ่งในอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก และยังกลายเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่มีทั้งสัตว์ป่าและกิจกรรมทางน้ำอีกด้วยค่ะ อันดับที่ 9 เขื่อนแกลิสัน ประเทศสหรัฐอเมริกา ปริมาตรโครงสร้างประมาณ 52 ล้านลูกบาศก์เมตร สูง 64 เมตร และยาวกว่า 3.5 กิโลเมตรค่ะ เขื่อนนี้สร้างขึ้นบนแม่น้ำมิสซูรี และผลิตไฟฟ้าได้ประมาณ 2,000 กิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปี จุดเด่นคือทะเลสาบซาคาเคเวียที่เกิดขึ้นมีพื้นที่กว้างใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศสหรัฐอเมริกา และยังเป็นแหล่งน้ำสำคัญสำหรับการเกษตรกรรมอีกด้วยค่ะ อันดับที่ 8 เขื่อนมังกาลา ประเทศปากีสถาน มีปริมาตรโครงสร้างประมาณ 58.6 ล้านลูกบาศก์เมตร สูง 147 เมตร และยาวเกือบ 3 กิโลเมตรค่ะ เขื่อนแห่งนี้สร้างขึ้นบนแม่น้ำเชนับ สามารถผลิตไฟฟ้าได้เฉลี่ยปีละ 7,000 กิกะวัตต์ชั่วโมง จุดเด่นคือเป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก และมีการขยายโครงการในช่วงปี 2010 เพื่อรองรับความต้องการไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นของประเทศอีกด้วยค่ะ อันดับที่ 7 เขื่อนโอโรวิล ประเทศสหรัฐอเมริกา ปริมาตรโครงสร้างประมาณ 59.6 ล้านลูกบาศก์เมตร ความสูง 230 เมตร ทำให้เป็นเขื่อนดินที่สูงที่สุดในสหรัฐอเมริกา ผลิตไฟฟ้าได้เฉลี่ยปีละกว่า 2,800 กิกะวัตต์ชั่วโมง จุดเด่นคือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการจัดการน้ำในแคลิฟอร์เนีย และในปี 2017 เคยเกิดเหตุสปิลเวย์เสียหาย จนต้องอพยพประชาชนกว่า 200,000 คนออกจากพื้นที่ ถือเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ทำให้ทั่วโลกตื่นตัวเรื่องความปลอดภัยของเขื่อนอีกด้วยค่ะ อันดับที่ 6 เขื่อนการ์ดิเนอร์ ประเทศแคนาดา เขื่อนแห่งนี้มีปริมาตรโครงสร้างประมาณ 65 ล้านลูกบาศก์เมตร สูง 64 เมตร และยาวกว่า 5 กิโลเมตรค่ะ ก่อให้เกิดทะเลสาบดีเอเฟนเบเกอร์ที่สำคัญต่อการเกษตรและการอุปโภคบริโภคในรัฐซัสแคชเชวัน ผลิตไฟฟ้าได้เฉลี่ยราว 620 กิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปี จุดเด่นคือเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำยอดนิยม มีทั้งการล่องเรือและการตกปลาที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะ อันดับที่ 5 เขื่อนโออาฮิ ประเทศสหรัฐอเมริกา มีปริมาตรโครงสร้างประมาณ 70 ล้านลูกบาศก์เมตร สูง 75 เมตร และยาวถึง 2.8 กิโลเมตรค่ะ เขื่อนนี้สร้างขึ้นบนแม่น้ำมิสซูรี ผลิตไฟฟ้าได้เฉลี่ยปีละประมาณ 2,600 กิกะวัตต์ชั่วโมง จุดเด่นคืออ่างเก็บน้ำโออาฮิที่มีความยาวกว่า 370 กิโลเมตร กลายเป็นสวรรค์ของการตกปลา และการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอีกด้วยค่ะ อันดับที่ 4 เขื่อนเฮาส์ริบไบดิก ประเทศเนเธอร์แลนด์ มีปริมาตรโครงสร้างประมาณ 78 ล้านลูกบาศก์เมตร ความสูงเฉลี่ย 13 เมตร และยาวเกือบ 30 กิโลเมตรค่ะ เขื่อนนี้แตกต่างจากเขื่อนอื่น เพราะไม่ได้สร้างเพื่อผลิตไฟฟ้า แต่สร้างขึ้นเพื่อควบคุมระดับน้ำทะเลและป้องกันน้ำท่วมค่ะ จุดเด่นคือเป็นส่วนสำคัญของโครงการจัดการน้ำของเนเธอร์แลนด์ที่ทำให้ประเทศนี้สามารถปกป้องพื้นที่ที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลได้ค่ะ อันดับที่ 3 เขื่อนอาตาเทิร์ก ประเทศตุรกี มีปริมาตรโครงสร้างประมาณ 84.5 ล้านลูกบาศก์เมตร สูง 169 เมตร และยาวกว่า 1.8 กิโลเมตรค่ะ เขื่อนนี้สร้างขึ้นบนแม่น้ำยูเฟรติส สามารถผลิตไฟฟ้าได้เฉลี่ยปีละเกือบ 8,900 กิกะวัตต์ชั่วโมง จุดเด่นคือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกี ช่วยชลประทานพื้นที่เกษตรกว่า 1.5 ล้านเฮกตาร์ และยังเป็นเขื่อนที่ช่วยพัฒนาเศรษฐกิจทั้งภูมิภาคด้วยค่ะ อันดับที่ 2 เขื่อนฟอร์ตเพก ประเทศสหรัฐอเมริกา เขื่อนนี้มีปริมาตรโครงสร้างประมาณ 96 ล้านลูกบาศก์เมตร สูง 76 เมตร และยาวเกือบ 6.4 กิโลเมตรค่ะ ผลิตไฟฟ้าได้เฉลี่ยปีละ 2,600 กิกะวัตต์ชั่วโมง จุดเด่นคือการสร้างในช่วงทศวรรษ 1930 ถึง 1940 ทำให้เกิดการจ้างงานครั้งใหญ่ในยุคเศรษฐกิจตกต่ำ และยังคงเป็นหนึ่งในเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในโลกจนถึงปัจจุบันค่ะ และมาถึงอันดับที่ 1 เขื่อนทาเบลา ประเทศปากีสถาน เขื่อนแห่งนี้มีปริมาตรโครงสร้างมากที่สุดในโลก ประมาณ 106 ล้านลูกบาศก์เมตร สูงถึง 143 เมตร และยาวกว่า 2.7 กิโลเมตรค่ะ สร้างขึ้นบนแม่น้ำสินธุ ผลิตไฟฟ้าได้เฉลี่ยมหาศาลถึงกว่า 14,000 กิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปี จุดเด่นคือไม่เพียงแต่เป็นแหล่งพลังงานหลักของประเทศ แต่ยังเป็นหัวใจของระบบชลประทาน ที่หล่อเลี้ยงพื้นที่เกษตรกว่าล้านเฮกตาร์ทำให้เศรษฐกิจของปากีสถานเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ นี่ก็คือ 10 อันดับเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกตามปริมาตรโครงสร้าง แต่ละแห่งไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์ทางวิศวกรรม แต่ยังมีบทบาทโดยตรงต่อชีวิตความเป็นอยู่ เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมของผู้คนอีกด้วยค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องสุดจัดทั่วโลกของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ